แก๊กให้ด้วยนะ ดูดิ ใจเขาเป็นกุศลมากๆ ขอให้เจริญเจริญนะคะพี่ ขอให้พี่ช้างเจริญเจริญ ใช่เหรอ ชื่อนี้เหรอตาที่แล้วเหรอโกชิปตาที่แล้วเหรอ เดี๋ยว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 ถามลูกจริงป่ะถามลูกเพจก่อนตอนที่แล้วจริงเหรอทำเป็นตัวทำเป็นสตรีมเมอร์มีถามลูกเพจโอ้โหแอคเกิน แอคเกิน แอคเกินแอคเกิน ดูไม่เป็นอ่ะ ดูยังไงอ่ะ ต้องกลับไปย้อนดูเหรอ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
สเต็ปแอคฮะ สเต็ปแอคฮะ สเต็ปแอคเริ่มแดงก่อนนะฮะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฝากดูฟ้าด้วยฮะ แต่อะไรนะ ทำไมอิลูเมียทำไมเหรอ เอ้ยเขาเห็นผม
My vengeance will be sweet
เขาเห็น ผม กระรอกเห็นผมว่ะไปแล้ว
and complete.
พี่เห็นแล้ว เอาเล่นเดดบายอยู่
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
โอเค ให้ตัวเล็กนะฮะ ไวโอน้อยแสนรัก ให้ตัวเล็กนะฮะ
Oh my.
บ่นละหนึ่งบ่นละหนึ่ง โอ้โห ยัง เอ้ย ใครดึงใครผมไปเห็นแวบ
I choose the path of ash and flame.
ๆดึงเลยฮะ ดึงดิฮะ มาดึงดิฮะ มาดึงดิฮะ เข้ามาเลยฮะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แวบฮะ แวบฮะ ยังไงฮะ รอหนีละฮะ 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 อ๋อ อิลูเมียใหญ่อาวีอ่ะ เล่นเลยฮะ ผมสี่แล้ว ผมรอตรงนี้ฮะ ไอ้ไม่มาหน้าเหรอฮะ ไล่ให้ฮะ ไล่ให้ฮะ
An enemy has been defeated.
I will reclaim
อืม ขอบพระคุณล่วงหน้าฮะ
what is rightfully mine.
อ้าว ปลาไม่โดน ปลาไม่โดนฮะ พี่ลมฮะ ถอยไปดูดูซ้ายให้หน่อยฮะ ไปแล้วฮะ ไม่รอแล้วฮะ รีบเอาแดงไปฟ้าไปดาร์กดีกว่าฮะทุกคน ไม่ทันแล้วฮะ ข้างบนน่าจะย่ำแย่ ต้องไปแล้วฮะ แต่ยังฟาร์มอยู่เลยฮะ ยังติดฟาร์มอยู่เลย ยังติด ยังติดคนป่า อาจารย์โกโจมาระวังนะทุกคน ผมไปทางนี้นะ โอ้โห หมิงออฟ โหดขนาดนี้เลยเหรอ
The crimson flame shall light my way.
อืมก็ตัวใหญ่ซะด้วย ตัวใหญ่อย่างนี้เนื้อแน่นจะด้วยเนื้อแน่นจะด้วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Defeated.
ขอโทษด้วย
ระวังนาคอร์ดเร็วกว่าผมอีกเหรอ นายจะเร็วเกินไปแล้วนะ
Oh my.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปไปแค่กลางให้
An ally has been defeated.
โอ้เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
สวยฮะ เล่นบนแล้วฮะ ใส่อันติเลยฮะ โซโล่ไปดิฮะ
Defeated an enemy.
โอ้เยน่าเจ็บหนัก เจ็บหนักๆค่อยๆชิน เรียบร้อยไหมฮะโอ้ย
An enemy has been defeated.
สวยจ้าด สวยจ้าด รอเล่นเลยฮะรอเล่นด้วยเลยฮะ
I choose the path of ash and flame.
รอเล่นด้วยเลยฮะ
รวมตัว
อ่ะพี่เขากลับอ่ะเพื่อน งั้นฝากกลางพี่เยหนาหน่อยนะฮะ
เลนกลางระวังด้วย
My vengeance will be sweet
ไม่วาร์ปหรอกฮะ
and complete.
วาร์ปทำไมฮะ
Uh-uh-uh.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่โดนฮะอันติ อันติพี่ไม่ถึงผมฮะ
แยกออก
กำลังไปช่วยกลางนะ
The crimson flame shall light my way.
ใส่เลยฮะ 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 อ้าว หายตัวไม่ได้ หายตัวไม่ได้ ฟิกไหมฮะ ฟิกไหมฮะ
You have defeated an enemy.
คำเดียวฮะคำเดียวฮะฟิกไหม
Your team has destroyed a tower.
เอ้ย มีใครอยู่ ไม่รู้จักน้องแบงค์เหรอฮะ
Oh my.
แบงค์กาโม
Uh-uh-uh.
แบงค์วงแคลชฮะ ลุยดิฮะ สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มลุยฮะ
Oh my.
ดาร์กนะฮะ
Uh-uh-uh.
นี่ฮะ นี่ฮะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ้อมมาเล่นดาร์กฮะ ไม่มีใครตีฮะ โอ้โห เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Scarlet Sickle.
Your team has destroyed a tower.
ไม่รู้ฮะ แต่ตรงบนไม่มีใครมาฮะ
Enemy ultimate.
Uh-uh-uh.
ลงกำลังลงไปนะ น่าจะมีนาคอส
An enemy has been defeated.
นาคอส นอกระยะฮะ พี่หมิงฮะ นอกระยะฮะ ขออนุญาตเสียใจด้วยฮะ ไปแล้วนะฮะ ไปฟาร์มนะฮะ ติดฟาร์มฮะ เหมือนพิกซี่ติดฝนนะฮะ นี่ติดฟาร์มฮะ เพลงใหม่ฮะ ติดฟาร์ม
Oh my.
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย พี่เยน่า นี่ไง หาว่าพี่เยน่า ไม่ เอ้ย มาแล้วฮะ
Shut down.
จังหวะแบบนี้
An ally has been defeated.
อื้อหือ ไม่ถึง ไม่ถึงฮะ ตัวสั้นฮะ อะไรฮะ อะไรฮะ ไปแล้วนะฮะ ใครเอาฟ้าไปเลยฮะ
Defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ย หมิงไล่อย่างนี้เลยเหรอ ผมรู้จักแต่เลหมิง อันนี้ หมิงไหนฮะพี่
Ultimate.
ตัดป่าฮะ ขอป้อมฮะ
My vengeance will be sweet and complete.
Your team has destroyed a tower.
ไปแล้วค่ะ เจอกัน เจอกัน ไอ้ดาร์กนะฮะ ระหว่างนี้มีเวลา มีเวลา กดอันพันนิดด้วยฮะ
Your team has destroyed a tower.
มานะผมมากลางนะผมมากลางนะ ใครไม่มาผมมานะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กลับมาตามด้วยฮะ กลับมาตามด้วยฮะ
Defeated.
อะไรฮะ หายตัวฮะ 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 วิบวับสุดๆฮะ ปึ๊บ มาเลยฮะ อืม นี่เล่นแบบแอ๊กแอ๊ก เล่นแบบแอ๊กแอ๊กฮะ ดาร์กนะจ๊ะเพื่อนจ๋า เพื่อนสาวฮะ ดาร์กฮะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อ้าว โอ้ย โห เลยพาด เลยป้ายขอโทษที อืม กลับเลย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 ผมไม่มีฮิวผมไม่มีฮิวผมไม่มีฮิว เอาฟ้าผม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 
Fill my
รอฟ้าผมได้เลยฮะถ้าแดงอยากได้ก็เอาไปเลยฮะ
Uh uh uh.
เอาเลยฮะ เก็บทุก object ฮะถ้าเดินมาขนาดนี้แล้วฮะ โอ้ตัวอ้วนโดนกระเด็น
I will reclaim what is rightfully mine.
อืมเราดันสูงอยู่ผมก็เลยมาตี
ออกมาแล้ว
มาเลยฮะนาคอสอยากได้นาคอสมามากๆเลยฮะ
An ally has been defeated.
ไอตัวนี้ด้วยเหรอฮะ
An enemy has been defeated. Double kill.
ไม่กดพลาดกดผนิตพลาดฮะ
The crimson flame
ไม่ไม่พี่หนีมาเอา dark มังกรกันอยู่ไงพี่เลยตีต่อ พี่ขอโทษเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ว่าเจ็บเห็นอยู่
Down.
เออเห็นอยู่
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อยไปฮะอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยไปฮะเรียบร้อยไปฮะอื
Dominating.
ม
Shut down.
ขออภัยลูกเพจด้วย
Your team has destroyed a tower.
Maja ป่าได้ป่าป่าเร็วเลยแต่ว่า teamfight มันไม่ค่อยเก่งอ่ะเดี๋ยวดู
Your team has destroyed a tower.
damage ท้ายเกมดิ damage ไม่เก่งเอาเลยฮะเอาฟ้าไปเลยฮะ อยากได้เอาไปเลยฮะใครอยากได้ได้ไปเลย เอ้ยพี่ช้างพี่ช้าง โอ้ไม่หรอกฮะผมแบกอยู่ผมแบกลูกเพจเป็นอาชีพหลักอยู่แล้ว อืม
Onslaught.
อืมจะได้ไม่ตึงจะได้ไม่ตึง ผมกดเช็คเฉยๆนะผมจำเวลาไม่ได้ผมกดเช็คเฉยๆนะไม่มีอะไรนะ
ยังไม่เกิด
พอแล้ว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 ถอยถอยถอยเถอะเอาดิชัวร์ๆทำเว็บอย่าสูงนะ ทำแค่ทำแค่บัฟเขาพอ เอ้ยเกินจะทนแล้วเหรออดทนมานานแล้วเกินจะทนแล้วเหรอ อืม
There will be no mercy.
เอา เอ้ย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 โอ้ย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 แปลฟ้ามัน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  มาเอาฟ้าพี่เลยช้า เรียกไม่เคยมากันเลย พี่ไม่ต้องใช้พี่สี่พี่พี่พี่สี่สิบอยู่แล้ว เอ้ยถอยก็ได้ไหมอ่ะเสียไปตัวนึงแล้วใจเย็นๆเดี๋ยว dark ไม่ได้นะ ตัวนี้มันตีนอกระยะไม่ได้นะมันคือแอดโง่ๆเลยนะต้องอยู่ใน dark นะ
The crimson flame shall light my way.
อื ม โอ้ยเดดบายดึกเลยฮะพี่เซี่ยงไฮ้เดดบายผมดึกเลย ผมต้องแบกลูกเพจผมก่อน เอ้ยถอยนะถอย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 ทำกลางแล้วไปเอา dark กันดีกว่าพี่พี่
I will reclaim
นี่แหละสามทางสยองขวัญเอาโดนดึงสยองขวัญ
what is rightfully mine.
เฮ้ยพี่ช้างไม่ต้องมาตรงนี้ก็ได้ค่ะผม ดาวได้อยู่ค่ะขอบคุณค่ะ จะได้จบจบจะได้จบจบ
Vengeance will be sweet and complete.
ไม่หนาเท่าไหร่
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ไปแล้วฮะไม่ตายฮะโดนดูดอีกก็ไม่ตายฮะ
Double kill. Triple kill.
เฮ้ยเฮ้ย
Enemy onslaught. Enemy double kill.
ลำอยู่ฮะลำอยู่ฮะเซิร์งอยู่ฮะเซิร์งอยู่ฮะ อ้าว อืมเซิร์งอยู่ฮะ จบอะไรฮะ จบอะไรฮะ แต่ว่าก็พี่พี่ ได้ฮะให้เจ็ดเลยฮะ อ่าพี่พี่เซียงให้คะแนนได้ไหมอะคะแนนได้มาเล่นด้วยกันสินี่ไง อืมมาเล่นด้วยกันสี่คะแนนไปมาอ้าว เอ็ม วี พี เฉย เดี๋ยวเขาก็นึกว่าเพจนี้เล่นเก่งเนี่ยพวกเราเนี่ยไม่เอาอะไรกันเลยเหรอ อืม